สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Boy Option Car นะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับรถ Vios สไตล์ซิ่งซิ่งนะครับ แต่งซิ่งนิดหน่อยนะ รถคันนี้นะครับเป็นปี 2007 นะครับ เป็น Vios ตัว J นะครับ ก็จะมีแต่งมีใส่แม็กมาแล้วนะครับ รถสีสันสวยงามเลยครับ คันนี้สีเต็มเลย ดูสภาพภายนอกรวมๆนะครับ รถคันนี้ภายนอกสีสวยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่มีจอมาแล้วนะครับ เป็นจอ Android นะครับ แล้วก็มีเกจวัด 6 ตัวนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะก็สะอาดดีครับ สวยงาม คอนโซลสวยครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง เบาะหลัง ภายในก็โอเคครับ สวยงามดีครับ รถสะอาดดี เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเดินนิ่งครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ดูหนังฟังเพลงสบายครับ มีจอ Android เรามาดูห้องเครื่องครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ เงียบ น้ำนิ่งไม่มีฟองครับ รถฝาไม่โป่งแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงท้ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจลอง มาดูมาชมได้นะครับ มาทดลองขับกันได้เลย นะครับ ขอบคุณครับผม